เอ๊ะมาแล้วมาแล้ว แป๊บนะผมว่าผมขึ้นผิดช่องแน่ๆเลย จริงด้วยขึ้นผิดอันแป๊บนึงนะ ต้อง restream แป๊บ โอเคสวัสดีคนที่หลงมาดูว่าผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะวันนี้ผม NilNeko ในเกมWarframe เข้าเกมกันเลยดีกว่า สวัสดีคุณทาสแมวด้วยฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าพิมพ์น่าจะพิมพ์จากอีกแชทหนึ่งเดี๋ยวผมสลับไอ้นี่แป๊บนึง เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ หน้าไลฟ์อ่ะผมขึ้นผิดอัน ขออนุญาตเป็นอีกอันนะ ตัดสัญญาณ